สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้นะฮะ Toyota Altis สิบสี่ นะครับ สิบ นิ้วนะครับ สเปคที่ลูกค้าเลือกตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะ แรม แปดร้อยยี่สิบแปด นะครับ จอ คิว แอล อี ดี นะครับ ใส่ซิม สี่จี Wi-Fi ห้าจี CarPlay Android Auto ได้นะครับตัวนี้นะฮะ YouTube Google Map แบ่งสองหน้าจอได้นะครับรุ่นนี้ สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะฮะ สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ เมกะบางนา ต่อบลูทูธได้นะครับ CarPlay Android Auto ได้ครบนะครับตัวนี้ เรียบร้อยเลยนะฮะ พวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ ต่อกล้องมองหลังได้นะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ